สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้แอดมินยามาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆนะครับทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดไปแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่านะครับ มี เอฟ ซี ก็ถามว่าอยู่หม่องใดอยู่หม่องใดนะครับอ่ะนะครับ นะครับ เห็นป้ายเขียวๆใหญ่ๆนะครับ นะป้ายเขียวๆใหญ่ๆนะครับโรงพยาบาลอำเภอสมเด็จนะครับนะครับ นะครับป้ายเขียวๆใหญ่ๆเนี่ยโรงพยาบาลอำเภอสมเด็จนะครับอยู่ตรงข้ามกันพอดีนะครับ ครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกันพอดีนะครับ โรงพยาบาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
แม่ลูกครับจะได้สี่หมื่นห้าต่อรองได้
โอ้โอ้
ตาลูกห่วย พ่อให้จักบาท
คุณต่อราคากันเนี่ย
ขายวันอะไรครับ
<laughs> ตามันคือไห้ ตามันคือไห้ขาด <laughs> ครับ คุณนะคุณต่อราคากัน แต่ไม่ใช่ตัวนะครับ
ผมได้มาสามตัวครับ
เอาอันนั้นแม่ใหญ่ๆแม่มัน
บอครับอันนั้น
อันนั้นของเขาเจ้าของเขาเจ้ามันแต่
ผมแม่ลูกเลยครับ
แม่ลูก ยาวเลยแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกผู้
ตัวผู้ครับลูก
แม่ลูกลูกผู้นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบอยู่นะครับ
ครับ
ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่
อ่างไงตะกี้แสนกว่าเหรอครับ
เปิดราคาอะไรไปไหนครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันนะครับสี่หมื่นห้า
ได้จังหน่อยครับ อันในเขตกาฬสินธุ์นี่ก็ส่งให้อยู่
อ่าส่งในเขตกาฬสินธุ์นะเป็นไป ต่างจังหวัดว่า ชำนาญทางมันไหนนะครับ สี่หมื่นห้า
ครับ
เล็บกับ
แม่อ่างใหญ่ๆครับ
อ่างใหญ่นะสูง
แต่มันม่านไปเขาเจ้าแสนกว่าผมครับตะกี้
เอ้าลูกชายเพิ่นนั่นตัว โซ่งเสื่องตัวไหนมาครับลูกชายเพิ่น
ผมก็บอก
บ่รู้กันมันบ่มีข้อมูลนะครับ บ่มีข้อมูลแต่ว่าแม่อ่างใหญ่แห้งครับ หางดีเนาะ ครับ นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับนะเบิ่งอันนี้สิเบิ่ง บ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็โครงสร้างใหญ่
ไปใส่แล้วเนาะประเทศเนาะ
มีอ่างนะครับ คุณไปหาเล่นน้ำมูลนะครับ <laughs> แต่ว่าได้ผู้หางครับได้ผู้หางนะครับ ไข่กับพ่อใส่ได้อยู่นะครับได้ผู้หางได้วงเขานะครับ ครับ วงเขาสวยเหมือนกันครับ ครับใหญ่ยาวอยู่นะครับ อ่าคุณนะ ปะคิดดื้อมาแม่ โอ้ หาเล่นนี่นั่นนะนะ รอเด้นะครับรออยู่นะครับส่วงแคบดีนะครับ แม่นี่ทรงลูกดีนะครับเอาเบิ้งเล็บมัน เล็บลูกนะครับเล็บกลมดีนะครับเล็บกลม
ให้ลูกดีครับ
เล็บกลมกระลาบขาวนะครับ ครับ ครับออกสายอ่างหน่อยๆนะครับลูกดีครับหางดีนะครับ ตัวนี้ข้อดีหางหางดีส่วงดีนะครับเล็บก็งามนะครับ
เออเพิ่นกับลูกจังน้อยเนาะครับลูกกินนมเนาะ
หลังเนี่ยนะ ครับยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะไปเติมเอา
การน้ำเลี้ยง กล้วยยังตกน้ำเลี้ยงอยู่เพราะมีเหามีหยัง
สาวหน่อยจักบาทครับสาวหน่อย
ยังได้หมื่นห้าครับ
หมื่นห้านะครับสาวหน่อย
ผมแยกแม่เพิ่นออกครับตันแยกลูกออก
เอาแยกลูกเอาแม่แม่แยกลูกกัน
แม่นครับผมแยก
แม่แยกลูกครับแม่แยกลูกท้องว่าง ลูกแรกนะครับ เบิ้งเขาเราเขากันเดียวนะครับแม่สาวนะครับ แม่แยกลูกลูกแรกหมื่นห้าสำหรับครับหมื่นห้า
ต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อได้เลือดได้คือเราครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งหนึ่งสองห้าครับ
หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ ครับเอา ตัวแม่นี่ใหญ่อยู่นะครับ สี่สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าแม่ลูก ต่อเบิ้งนะครับ อันนี้หมื่นห้านะครับ ครับขันน้ำเลี้ยงนะเป็นควายเราเกาขนาดกลางๆร้อยยี่ร้อยสามสิบเด้อครับครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยสามสิบนะครับประมาณนี้ครับ เห็นไหมแม่นี่อ่างเงี้ยคน นอนแล้วว่าหัน ว่าหันยืนอยู่ใหญ่ๆ แม่นี่ใหญ่เง่าเลยนะใหญ่เง่าครับ ครับ สวยมากเนี่ยก็เริ่มฮ้อนเนี่ยเริ่มอยากนอนตมแน่นะครับ <laughs> นอนแลบลิ้นคือเนาะ ใหญ่เลยเนาะอ่างใหญ่ อ่างใหญ่ แม่ม่านนะครับ แม่ม่านจักเดือนนะครับ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนเพิ่นนะผู้หางสวยๆเพิ่นนะอ่างใหญ่ลึกสูงแตะร้อยสี่มั้งครับ แตะร้อยสี่อยู่นะครับอ่างใหญ่เปิดราคาอะไรปานไหนครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันเอาใหญ่อ่าง สายเหนือเอาตัวนี้ตัวนี้หางครบนะครับ ขนหางดีนะครับหางครบ เจ็ดหมื่นห้าสำหรับ ท้องแปดเดือนส่วงแขนโอ้สายอ่าง สายเจ้าเนื้อนะครับสายเจ้าเนื้อ ครับพัฒนาสายเหนือนะ ทุกมือนี่ราคาควายอยากตกนะครับแต่ว่าสายเหนือยังไปได้อยู่นะครับ ควายงามอยากชะลอตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าสายเหนือก็ยังพอไปได้อยู่นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
หกสี่ศูนย์เก้า
หกสี่ศูนย์เก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามสวงแคบดีอ่างใหญ่เลือกข้อดีหลังดีนะครับ คู่หางสวยนะครับ เอาไปพัฒนาเป็นสายเหนือได้สายเหนือสาย สายควายงามก็ได้นะเป็นควายอ่างนะครับ จินตนาการแต่ละคนบ่คือกันนะบางบางคนก็มัก มักแบบสมส่วนนะมักแบบสวยงามสมส่วนนะครับ แต่ว่าสายอ่างก็นะครับสายอ่างก็เป็นสายหนึ่งที่น่าสนใจกันเนาะสายอ่างลึกนะครับ นะครับขี้โพใหญ่ๆนะครับขี้โพใหญ่ๆนะครับเนื้อหนังดีท้ายนะครับเพิ่งอ่ะกล้ามเนื้อส่วนท้ายสวยนะครับส่วนหน้ากับเนื้อหลายนะครับ ควายตัวนี้ข้อรุ่นนะครับ ข้อใหญ่หลังใหญ่นะครับ บักพร้าวใหญ่นะครับ เนื้อส่วนท้ายหลายเนื้อส่วนหน้าหลายนะครับครับเอาไปพัฒนาสายเนื้อได้นะครับ ครับ สายงามสายควายงามกับสายหนึ่งนะครับสาย ควายเนื้อกับพิจารณาเอานะครับมันมักคนละแบบกันนะครับมักคนละแบบครับ ไข่ครบหน่อยๆป๋าเป็นต่อราคาเบิ่งหลายตัวเลย ป๋าเป็นต่อราคาอยู่ครับ โอ้ยป๋ามันอยากได้ไปเลี้ยงนะไปเนาะ <laughs> ปลาปู ปลาปูน้อย ว่าขนหางบ่ครบปลาปูน้อยขนหางบ่ครบ ครับ ป๋าเป็นต่อราคาอยู่ครับ เพราะเบิ่งโซนทางฝั่งควายงามเหมือนกันนะ ควายงามเป็นไง ครับ แม่ลูก มีคนขายบ่นะ ครับควายดอน เพิ่นกันในท่านนี่มันมีขายบ่นะ
บ้านไปเลี้ยง
ครับ ท่านนี่มีแต่ดอนดอนเนี่ยมีแต่สาวดอนดอนกัน ดอนดอนมีแต่ดอนดอนงามๆเลย
เพิ่นว่าไอ้เตว่าเฮ็ดให้แน่ว่าซั่นยามมื้อแลงบ่เฮ็ดไอ้น่ะผลมามาฮอดผลมักผลเอาเลย
อ่ะเล็บบันไดแต่งนะครับ
เตว่าให้เฮ็ดไว้
ร้อยสี่สิบบวก ร้อยสามแปด ครับ แม่ม่านครับแม่ม่านเลย
รอบพันรอบ
รอบพันรอบนะสาวผสมแล้วรอพันรอบ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่ทองแรกพี่น้องฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ท้องแรกนะครับรอผ่านรอบผสมแล้วนะครับ ร้อยสามแปด สาวดอน อ่ะผิวสวยผิวสวยโตปอดดีนะผิวสวยนะ เปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันเอาใส่ใหญ่ๆนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ ได้สูงได้นะสาวดอนได้สูงได้ไงนะเอาเล็บบันไดแต่งไปแต่งเอาครับ เล็บบันไดแต่งสี่หมื่นห้าพัน เหลือจักตัวครับมันได้ได้จะไม่ใช่ตัวครับ
ได้มาสองตัว
สาวนั้นได้กันเลยครับ
ยังครับเป็นตัวกัน
รวมตัวเอาเปิดราคาไปแล้วเป็นไงตัวนั้น
หกหมื่น
หกหมื่นพี่น้องครับใหญ่เลยพี่น้อง น่าจะร้อยสี่อยู่ ครับ ครับหกหมื่นนะสั่น เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
ศูนย์ห้าสี่แปด
ศูนย์ห้าสี่แปดเป็นเอาสนใจโทรมาสอบถามมันนะครับ เอาตัวนี้เพิ่นว่าเปิดไปหกหมื่น ครับเพื่อสนใจนะครับถ้าเพิ่นได้กันแล้วก็โทษนำเบิ่งแต่เพิ่นถ้าเพิ่นขายไปแล้วก็หาเบอร์เอา ครับ ถ้าเพิ่นขายแล้วก็นำหาเบอร์เอาครับโทรมาถาม ลูกสาวมังกรขาว
มันในลูกมังกรขาวไหว้เสีย
ครับ
เริ่มจกไปโฆษณา
มี มีมีของ
สามแสนสองตอนมันน้อย
ครับ
ประกวดได้ที่สาม
เอามี มีถ้วยให้พร้อมอืมเอามีถ้วยให้พร้อม
ใส่แก้วแล้ว
ตะกี้
เอาถ้วยไปเช็ค หัวว่า
อ่ะควายตัวนี้เคยขายเคยได้มือแรกเป็นซื้อสามแสนสามเลยนะครับ แสนแปดประมาณสามแสนสามปัจจุบันหกหมื่น ครับ ครับหกหมื่นครับปัจจุบันแต่ว่าใหญ่ดีนะ ท้ายนี่ร้อยสี่สิบได้ดอกเนาะวงเขาสวยนะครับ ครับ เอาเขากันเดียวครับผ่านสนามแล้วมีถ้วยพร้อมนะครับ ครับ ครับแต่ว่าเพิ่นว่าทุกมือเดี๋ยวไปใส่แก้วกินแล้วนะ ครับ สาวเผือกนะครับสาวเผือกนะครับ มือแรกเพิ่นขายแสนแปดมือสองมือสองขายสามแสนสามตอนได้ถ้วยมาใหม่ๆนะครับ ตอนได้ถ้วยมาใหม่ๆนะครับ ปัจจุบันขาย เปิดราคาที่หกหมื่น
อยากซื้อละเท่าคน
ปัจจุบันเปิดราคาหกหมื่นครับเรียบถ่ายใหญ่ไป ครับร้อย